เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงกระโปรงขึ้นก่อน ไม่เอาใส่กระเป๋าเสื้อไปเลยนะ
ครั้งแรกที่ขึ้นมานะคะ อันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
เนี่ยที่ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะ
เขา
วัดจะเหรอ
ไม่ใช่ เนี่ย ตรงนี้เลยอะ
ตรงไหน
เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า อะไรนะวันนั้นเห็นแม่ชีพูด จำชื่อไม่ออกเอ้ยจำชื่อไม่ออก <laughs> จำชื่อไม่ได้
พระศิวลึง
อืม ที่อะไรของพระพุทธเจ้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ศิวลึง
เออ นั่นแหละมั้ง ฮะ
พระศิวลึงยืน
อืมเฮ้ย
ไม่รู้ พระศิวลึงยืน พระศิวลึงก็โน่นหรือเปล่าที่
นี่นะคะ บริเวณบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรก
เดินมาก่อน
รู้สึกว่าจะมาบวช หกปีหรือเจ็ดปี เจ็ดครั้ง
แต่แปลกมาบวชไม่เมื่อยไม่อะไรเลย
หกเจ็ดครั้งแต่ว่าไม่เคยขึ้นมาบนนี้ อันนี้จะเป็นครั้งแรก ซึ่งเราจะไปขอพร แม่ตะเคียน ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะท่านผู้ชม อย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Angel Channel
อยู่ไหน นั่น หยิบไปแม่ก่อนเลย นั่นนะหยิบไปนะ
บรรยากาศรอบๆ
เออ
ตรงไหนคือแม่ตะเคียน
ฮะ ก็รู้เหรอ
อ้าวมีข้างหลังอีกเหรอ ไปไหม
แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไป แล้วเราไปดูแม่ตะเคียนนะคะ ไปขอพร ของท่าน อันนี้ จะมีกระรอกสีดำ ซึ่งหาได้ยากนะ เอาแอบแอบนางแอบมองไม่ให้ไม่ให้เห็น วิวมีเหรอ
อ๋อ อันนี้คืออันนี้ สถานีวิทยุ
<laughs> ไม่ใช่แม่ตะเคียนไงวิวไม่มีแล้วจะไปไหน ไม่น่าจะมีแล้วนะ
แม่ตะเคียนถ้าอยู่อยู่ข้างล่าง
เออ
อยู่โบสถ์ล่าง
สุดซอยแล้วค่ะ พามสุดซอยกลับค่ะ
อ้าวแล้วเขาบอกว่าแม่ตะเคียนอยู่ข้างบน
อ่ะแล้วที่ขอพรคือตรงนี้
ไม่รู้อันนี้ เราไหว้ไอ้นี่ไง
อ๋อ ก็เหมือนเราเราก็โดนโดนนึกเอาใช่ไหม
ไม่รู้ ทำไมตะเกียงกันมาเลย
เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ก็ได้ขึ้นมาบนจุดสูงสุดของบริเวณวัด
เบลแม่เรียก
เบลเบล เบล น้องเบล
แม่เรียกแล้ว
น้องเบล น่าจะอยู่ข้างล่าง
ใช่ รู้มาดูตรงนู้น
นี่นะคะ จะเป็นองค์ของพระพุทธเจ้า ที่ตรงนี้จะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆของที่วัดนี้ แม่ชีแล้วก็พระท่านได้กล่าวไว้ บริเวณรอบวัดก็จะร่มเย็น เย็นมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับการมาถือศีลบวชชีพราหมณ์ห่มขาวแล้วก็ถือศีลแปดนะคะ เพราะว่ามาที่ไรทุกครั้ง จิตใจที่ว่านึกแล้วก็ขอพรจากท่านก็ได้ทุกครั้งนะคะ ประสบความสำเร็จทุกครั้ง พูดได้เลยว่าทุกครั้งนะคะ วัดที่นี่ตั้งอยู่ที่วัดทรงเมตตาธรรมวรารามนั่นเองนะคะ คือแอนจะมาบวชที่นี่แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ทุกครั้งในการที่บวชชีพราหมณ์ห่มขาวแล้วก็ถือศีลแปดนะคะ ทุกครั้งที่มาคือพูดได้เลยแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ว่าประสบความสำเร็จทุกครั้ง ทุกครั้งจริงๆ พูดได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขอพรอีกครั้งก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการขอพรครั้งนี้เป็นอย่างไร อันนี้เราไม่ได้ไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไรอะไม่ได้ลองของหรือไม่ได้โชว์ไม่ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็คือปีหน้าปีหน้านะคะ ขอให้ไม่ปีหน้าแล้วกันขอให้ได้รถป้ายแดงแล้วก็ได้ทำบ้านนะคะ ต่อเติมบ้านให้เสร็จสำเร็จนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังกำลังใจด้วยนะคะ See you ในคลิปนะคะ บ๊ายบาย